วิธีแก้ปัญหา ช่อง 2นะครับ ของ tv philips ค้างนะครับ เบื้องต้นก็คือ เมื่อเลื่อนไปช่อง 2นะครับ มันก็จะค้างกดอะไรก็ไม่ไปนะครับ กดไปช่องอื่นมันก็ไม่ไปนะครับ ให้เราทำการ ถอดเสาอากาศนะครับ ถอดเสาอากาศออก พอถอดเสาอากาศออกปุ๊บเราก็มากด เลื่อนไปช่องอื่นนะครับ สมมติเลื่อนไปช่องที่ว่าไม่ใช่ช่อง 2เลื่อนไปที่ช่อง 36นะครับ หลังจากนั้นก็ให้เราเสียบ เสาอากาศกลับเข้าไปเหมือนเดิม ทีนี้ ทีวีมันก็จะกลับมาที่ช่อง อื่น มันก็เลื่อนได้ปกติครับ อันนี้เป็นการแก้ปัญหาเบื้องต้นนะครับ ขอบคุณครับ